สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องผู้การนุกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูบ่อยครั้งมากแต่ว่าไม่ค่อยกด subscribe ไม่กดไลค์ให้สักทีโอ้ยคนทำคลิปนี่ก็น้อยเนื้อต่ำใจมากเลยนะครับก็ วันนี้เรามาอยู่กับ ตัวเซียสนะครับที่ปรับราคาใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมารุ่นละ ห้าพัน บาทนะครับ ก็มาบอกราคาลูกค้าก่อนเนาะเบื้องต้นนะครับตัวนี้นี่จะเป็นตัว ไอ Ciaz จี แอล ซี วี ที นะครับก็คือตัวรองท็อปเราเนาะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทคือเกียร์ธรรมดา จี แอล เอ็ม ที เกียร์ เกียร์ออโต้ จี แอล ซี วี ที นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท นะครับมาบอก ลูกค้าก่อนนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปที่ราคาที่ยังไม่ปรับนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน แล้วก็ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับก่อนหน้านี้คือราคาที่ยังไม่ปรับนะครับอันนี้ปรับราคามาใหม่ก็เลยมาแจ้งข่าวลูกค้าเบื้องต้นใครที่เข้ามาแล้วก็กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องผู้การนุกซูซูกิแล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับเพจซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์แล้วก็ ไลน์แอดซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับก็ เราก็อยู่กับช่วงที่มันวิกฤตที่มัน น้ำมันแพงไงเนาะก็เลยเอาตัวนี้มาแนะนำลูกค้าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ อ่าลิตรละเท่าไหร่ล่ะสี่สิบสามบาทใช่ไหมตัวนี้ก็ตีไปซะว่าประหยัดน้ำมันยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำงานประจำเนาะ ซื้อหนึ่งคันแถม หนึ่งคันทันทีนะครับ แล้วก็แถมผ้าขนหนูด้วยแล้วกันนะครับฝนมันตกช่วงนี้นะครับใครที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ก็ เลือก หรือว่าใช้บริการทางซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์ได้นะครับตัวนี้ ก็ เบื้องต้นนะครับในส่วนของสีรถนะครับก็จะมีสีดำสีขาวสีเทาดำนะครับสีน้ำตาลทองแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับที่เอามาบอกวันนี้นะครับผมจะมีรุ่นที่แต่งไว้ให้แล้วแต่ว่าบางท่านลูกค้าบางท่านก็อยากจะเห็นว่า เอาคันที่ยังไม่แต่งมาให้ดูหน่อยเอาคันที่แบบเป็นเดิมๆมาให้ดูหน่อยนะครับ ถ่ายทำกับฝนตกไปพร้อมกันนะครับวันนี้ก็ ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะครับ ก็เลยว่า ตัวนี้นี่ ที่ยังไม่แต่งที่ลูกค้า แจ้งมาในคอมเมนต์นะครับเอาตัวไม่แต่งมาให้ดูหน่อยเอาแต่ตัวแต่งมาให้ดูจังเลยอยากเห็นตัวที่ไม่แต่งมันสวยไหมหรือไม่สวยอะไรยังไงแบบไหนนะครับถามว่าสวยไหม ผมก็ว่า สวยอยู่นะครับสำหรับงบที่หนึ่งละเริ่มต้นที่ดาวศูนย์บาทนะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับข้าราชการนะครับก็ยังไม่แต่งนะครับล้อแม็กยังไม่ใส่นะครับแต่ถ้าถามว่า เราทำให้ไหมล้อแม็ก เปลี่ยนให้ นะครับแต่คำว่าเปลี่ยนให้นี่คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลูกค้าว่าเงื่อนไขของลูกค้าเนี่ยเราจะเอาเงินไปช่วยซับดาวช่วยดาวจนหมดหรือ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 ว่าลูกค้ามีเงินมาดาวเองหรือว่า ลูกค้าใช้สิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์ข้าราชการรัฐวิสาหกิจตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะเริ่มที่ศูนย์บาทได้เลยแต่งครบรอบคันไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้แต่งให้เนื่องจากว่าลูกค้าบอกเออเอาที่ยังไม่แต่งมาดูก่อนเดี๋ยวปรับแต่งเป็นรูปแบบไหนยังไงอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ว่าถ้าแต่งแล้วมันจะมีรูปแบบไหนบ้างสวยหรือไม่สวยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาต่อไปให้ปึ๊บขึ้นมาให้เลยนะครับว่าใส่ล้อแม็กแล้วสวยไหม ใส่ชุดแต่งแล้วสวยไหมนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เงื่อนไขของลูกค้าเองเลยนะครับ มันจะมี ฟรีชุดแต่งฟรีล้อแม็กฟรีเบาะหนังนะครับคิ้วกันศาสตร์มาให้เกือบครบเสร็จนะครับตรงจุดนี้เนาะก็ อยากให้ลูกค้าเข้ามาทดลองขับได้นะครับถ้าลูกค้าสะดวกเข้ามาทดลองขับนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับตรงจุดนี้เรามี ของสมนาคุณให้นะครับค่อนข้างที่จะมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้คอนเทนต์ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฝนมันตกนะครับ กับประกอบกับว่าเราทำคลิปให้ลูกค้าดูแล้วก็เปลี่ยนราคาให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าไม่ได้เข้าใจผิดนะครับตรงจุดนี้ก็ ยังไงฝากฝาก ช่องผู้การด้วยนะครับฝากติดตามฝากทุกอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะ พาทดลองขับให้เป็นคลิปวิดีโอไปเลยนะครับในส่วนของ ด้านในก็ ปรับมาเช่นเดียวกันในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับตัดรับกับโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดจอสิบนิ้วมาให้นะครับ ด้านในถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้เป็นเบาะหนังอะไรต่างๆนานาตรงจุดนี้เราก็จะจัดสรรให้แล้วกันนะครับก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะตรงจุดนี้ก็นั่งสบายอยู่นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับตรงจุดนี้ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาเลือกดูได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็กว้างเหมือนเดิมอันนี้คือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับปรับราคาขึ้นมา เพื่อที่จะให้เหมาะกับ เศรษฐกิจ นะครับปัจจุบันด้วยนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ที่ปรับขึ้นมาผมก็มีของแถมให้ด้วยนะครับของสมนาคุณให้ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะครับแล้วก็ แต่งให้ด้วยนะครับชุดแต่งรอบคันล้อแม็กเบาะหนังนะครับติดฟิล์มให้ด้วยนะครับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาฟิล์มขนาดไหนไซส์อะไรนะครับตรงจุดนี้ก็เข้ามาคุยกันนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับอยากให้ลูกค้าเข้ามาคุยนะครับมาเจรจามาต่อรองกันมาตกลงกัน ว่าลูกค้าอยากได้อะไรอยากจะแต่งรถคันนี้ให้มันสวยไปเลยไหมหรือว่าอยากจะทำในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปหรือว่ามาชมคลิปผมนะครับก็ บอกโอ้โหอยู่ไกลมากเลยอยู่ภาคเหนืออยู่อีสานตอนบนตอนล่างนะครับแต่ว่าผู้การนุกอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรามีรถสไลด์ส่งให้นะครับทั่ว ประเทศไทยนะครับส่งฟรีไหมส่งฟรีนะครับถึงที่ให้ลูกค้าเลยนะครับเลือกเลือกสีเลือกลาย หรือว่าจะแต่งเป็นสติกเกอร์นะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้าคุณผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นสติกเกอร์คิตตี้หรืออะไรต่างๆนานาตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะ ประดับตกแต่งให้มันสวยงามได้นะครับให้สวยงามขึ้นมา ตอบโจทย์กับรถที่เราจะต้องใช้งานประจำใช้งานทุกวันนะครับแล้วก็ เติมน้ำมันทุกวัน ก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับเติมน้ำมันก็ห้าร้อยอยู่ได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้ รถยนต์ซูซูกิอยู่นะครับเข้าใจเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนี่คือได้สบายมากนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ที่ที่ใช้รถประจำนะครับกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถทำงานประจำอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลูกค้ากลุ่มนี้หรือว่าท่านที่เข้ามาดูเข้ามาลอง ทดสอบสมรรถนะนะครับสมรรถนะนะครับว่า รถเนี่ยตอบโจทย์กับการใช้งานของเราทุกวันไหมนะครับไม่ได้ว่า ใช้แบบหรูหราจน เกินราคาที่ทางเราตั้งไว้นะครับทางเราตั้งไว้ราคาอาจจะไม่ได้เกินคำว่าหรูหราที่มีอยู่ นะครับตรงจุดนี้ก็ บอกได้เลยว่า คุ้มกับ สิ่งที่เราเลือกแล้วกันนะครับหนึ่งเบื้องต้นนะครับฟรีดาวเข้ามาฟรีดาวนะครับค่างวดไม่เกิน แปดพัน นะครับหรือเลือกผ่อนแบบสบายๆไปกับ Suzuki กาฬสินธุ์ออโต้คาร์ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเลือกผ่อนแบบสบายๆไปด้วยกันนะครับตอบโจทย์หนึ่งผ่อน สามพัน ต่อเดือนเติมน้ำมันเหลือเงินใช้เหลือเงิน ทานข้าวแล้วกันนะครับเหลือเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับเหลือเงินใช้ภาระหนี้อย่างอื่นไปด้วยนะครับภาระหนี้อย่างอื่นหมดไปแล้ว เราก็มาปรับกันอีกทีหนึ่งนะครับผ่อนแบบสบายเหมือนกับผ่อนบ้านนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถเลือกที่จะผ่อนแบบแบบสบายๆกัน กันไปเลยทีเดียวนะครับ คำว่าสบาย มันก็ บอกกับเราได้หลายอย่างนะครับคำว่าสบายคือยังไงบ้างบางคนบอกโอ้โห กว่าจะหมด กว่าจะจบ แต่กับอีกกลุ่มบางกลุ่มก็จะบอกว่าโอ้ผ่อนสบาย ผมมีรถใช้ใช้งานประจำใช้งานทุกวัน ผมเดินทางทุกวันอย่างเงี้ย อีกกลุ่มนี้ก็จะบอกโอ้ตอบโจทย์อีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอก ไม่เป็นไรผมไม่เอาแบบผ่อนแบบนั้นผมมีงบประมาณในการผ่อนในการดาวนะครับก็เข้ามาคุยมาเจรจามาตกลงกันได้นะครับว่าเอ้ยไม่ไม่อยากใช้เงินดาวก็เอาเป็นดาวศูนย์บาทไปนะครับแล้วก็ ผ่อนไม่ต้องแบบสบายก็เอาแบบที่เราผ่อนไปได้แปดสิบสี่งวด เจ็ดพัน สี่ร้อย บาทนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะเริ่มปรับตรงจุดนี้ไปร่วมกันนะครับกับยุคเศรษฐกิจที่น้ำมันแพงนะครับกับยุคเศรษฐกิจที่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงนะครับไข่แพงน้ำมันแพง สินค้า ที่อุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวันแพงขึ้นมาอีกนะครับตรงจุดนี้เราเลือกรถที่ตอบโจทย์กับเรานะครับไม่เหนื่อยในการผ่อนนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการ Suzuki Ciaz ได้นะครับหรือเลือกใช้ Suzuki ได้อีกหลายรุ่นนะครับที่ประหยัดน้ำมันประหยัดเงินประหยัดเงินดาวประหยัดเงินผ่อน คำว่าประหยัดต้องมาก่อนนะครับในช่วงยุคสมัยนี้ก็ว่ากันได้นะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็น้อยเนื้อต่ำใจมากๆเลยนะครับผมเนาะถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับทุกท่านเลยนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้านะครับขอให้คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านด้วยนะครับผมฝาก ติดตามช่องผู้การนุกซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์หรือ เพจซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์เพื่อที่จะติดตามโปรโมชั่นใหม่ไปด้วยกันทุกวันนะครับตรงจุดนี้หรือมีเงื่อนไขใหม่ๆนะครับมีของแถกแถมของแจกนะครับของสมนาคุณให้นะครับใน เพจซูซูกิกาฬสินธุ์ออโต้คาร์นะครับหรือ ไลน์ แอดแล้วก็ Instagram นะครับตรงจุดนี้ติดตามกันได้นะครับให้กำลังใจกันนะครับคนไหนที่กำลังสิ้นหวังท้อแท้อยู่ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมอย่าสิ้นหวังอย่าท้อแท้นะครับลองหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองดูนะครับ อาจจะมีทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราก็ได้นะครับผมฝากไว้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆเนาะขอบพระคุณมากครับผมสำหรับที่ลูกค้าที่ติดตามกันมาตลอดก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ